สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ยินดีต้อนรับสู่ channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปสำหรับเดือนมีนาคมกัน สำหรับในเรื่องการงาน ชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นคนที่มีความสามารถในการมองทุกอย่างแบบเป็น big picture นะคะ คุณมีสายตาที่มองการไกล มักจะคาดคะเนสิ่งที่จะเกิดเอาไว้ล่วงหน้า สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันโดดเด่นมากในตัวคุณก็คือความสามารถในการทำงานร่วมกันกับคนอื่น เพราะคุณเป็นคนที่มีความเฉียบขาด มีเหตุผล ทำให้สามารถเป็นคนกลางที่คอยไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างการทำงานได้ดี อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวคุณเนี่ยมักจะหาทางที่มันง่ายที่สุด แต่ก็เป็นทางที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเหมือนกัน ในการ achieve เป้าหมาย การทำงานมันเร็วขึ้นและก็มีแบบแผนเลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ใครหลายๆคนก็อยากเข้ามาทำงานด้วย ในคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ เป็นเวลาที่ดีมากเลยในการใช้ความมั่นใจของคุณให้ถูกที่ ถ้าเราคิดว่าที่ผ่านมาเราทำงานดี แล้วทำทุกอย่างแบบ go extra miles ก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเข้าไปคุยกับหัวหน้า ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าขึ้นเงินเดือนให้เหมาะสมกับความสามารถความพยายามของคุณ อยากให้คุณคิดอยู่เสมอนะคะว่าความมุ่งมั่น ความมีเหตุผล และการควบคุมตัวเองได้อย่าง professional ในเวลาที่เราเจอกับปัญหาความกดดัน มันคือสิ่งที่จะช่วยให้คุณเนี่ยโดดเด่นเหนือแคนดิเดตคู่แข่งคนอื่นๆของคุณ ในช่วงนี้คุณจะได้มีโอกาสในการทำงาน เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะ เช่นอาจจะต้องดีลกับ branch สาขาที่ต่างประเทศของบริษัท หรืออาจจะต้องดีลกับลูกค้าชาวต่างชาติ ทำให้คุณเนี่ยได้เข้าไปทำความรู้จักคนใหม่ๆ ได้ขยับขยาย network ของตัวเองให้มันกว้างมากขึ้น ใครที่มีธุรกิจส่วนตัว ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมมากๆเลยกับการขยับขยายธุรกิจใหม่ๆ หรือถ้าคุณคิด อยากที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง สิ่งที่เราได้ฝันเอาไว้ โปรเจกต์ที่คาดหวังจะได้เป็นจริง ถ้ามีการ plan อย่างรอบคอบ มีโอกาสสูงมากเลยที่เราจะได้ขยับขยายในอนาคตข้างหน้านะคะ เมื่อเรามีโอกาสอะอยากที่จะให้คุณทำเลยนะ อย่าไปกังวล อาจจะดูเสี่ยง แต่ถ้าสมมติเรามานั่งคิดดีๆ การมานั่งพะวงต่อไปเรื่อยๆอะมันไม่ได้ทำให้คุณได้อะไรสักอย่าง นอกจากจะเสียเวลาชีวิตไปเปล่าๆ เราต้องมีความ tough มีความหนักแน่นให้มากกับการตัดสินใจของตัวเอง แต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้มี passion เหลืออยู่กับการทำงานที่เดิมนะคะ ก็เป็นเวลาที่ดีนะ ในการที่จะออกไปหาสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขมากกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ไปตามหา passion ที่ทำให้เราอยากจะตื่นขึ้นมาในทุกๆวัน แล้วก็ได้ ในสิ่งที่คาดหวังเอาไว้อะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง move on เดินต่อไปข้างหน้านะคะ โดยรวมแล้วในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เจอกับความสุขความสมหวัง อะไรก็ตามที่เราต้องการก็จะได้ดั่งใจหวังเลย คุณจะมีความรู้สึกว่าอยู่ดีๆ มันก็มีความสดใส ความหวังในทุกๆวันที่ได้ตื่นขึ้นมา อยากให้รู้เอาไว้เนาะว่าจักรวาลจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ดีหรือว่าไม่ดี อยากให้คุณลองเปิดใจกับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะใช้โอกาสให้ดีที่สุดนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินเดือนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าดีมากเลยในเรื่องการเงิน สิ่งที่เราลงทุนเอาไว้จะให้ผลตอบแทนที่ดี การเงินเนี่ยมันมีความ balance มากขึ้น มีความมั่นคงเพิ่มขึ้นจากการทำงานหนักของเรา ถ้าที่ผ่านมาเจอกับปัญหาการเงินตึงมือนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีการไหลเข้ามาของกระแสเงิน ทำให้คุณสามารถกลับมาใช้จ่ายได้คล่องมืออีกครั้งหนึ่ง เรามองว่าถึงคุณอาจจะไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ แต่เราเองก็ควรที่จะ plan เรื่องการเงินในระยะยาวเอาไว้บ้างนะคะ อยากให้พยายามใช้จ่ายตาม budget ที่วางแผนเอาไว้ อย่าหน้ามืดซื้อทุกอย่าง เพราะว่าของมันต้องมีอ่ะ อยากให้ตั้งเป้าหมายแล้วก็ให้รางวัลตัวเองเมื่อสามารถที่จะ achieve เป้าหมายแบบนั้นมากกว่า พยายามดูแลการใช้จ่ายให้อยู่ในกรอบที่เรากำหนดเอาไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ถ้าคิดจะอยากลงทุนอะไรใหม่ๆอ่ะ แล้วมันมีความเสี่ยงสูง คุณต้องมั่นใจก่อนนะว่าการตัดสินใจทุกอย่างของเรา มันตั้งอยู่บนพื้นฐานของการ plan การศึกษาหาความรู้ การทำ research มาอย่างดี เราสามารถตอบคำถามในทุกๆสิ่งที่มันสามารถจะเกิดขึ้นได้อะนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะมีความ independent สามารถอยู่คนเดียวได้สบายเลยแหละ อาจจะเพราะว่าในชีวิตที่ผ่านมาของเราอะได้เจอกับหลายๆบทเรียนที่เข้ามาสอน เลยทำให้เกิดเป็นความ tough ในตัว คุณมีความทุ่มเทให้กับในเรื่องการงาน เรื่องของอนาคตมากๆ จนทำให้ไม่ได้รู้สึกกระตือรือร้นกับการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปเจอกับคนใหม่ๆ คุณมองไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์กับใครถ้าไม่ได้รู้สึกกับคนคนนั้นจริงๆ แต่ในเดือนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าคุณจะได้เจอกับคนใหม่ๆนะ เขาเป็นคนที่เข้ามาชีวิตของคุณได้จากการไป take course ไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการเรียนคอร์สสั้นๆ ไป train ต่อยอดความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่เข้ามาเขาสามารถเป็นชาวลัคนาราศีธาตุลมได้ ก็อย่างเช่น ชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล กุม หรือว่าชาวธาตุดิน ก็อย่างเช่น ชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร แล้วก็สามารถเป็นชาวลัคนาราศี สิงห์กับมีนได้เหมือนกันนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะ มีความมั่นคงในเกือบทุกด้านของชีวิต โดยเฉพาะในด้านการเงิน คนคนนี้เนี่ยเขามีไม่ขาดเลย ฐานะของเขาดีถึงดีมาก สามารถเป็นระดับหัวหน้าหรือว่าเจ้าของกิจการได้ เป็นคนที่มี work ethics ที่คนเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ มันต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ ต้องทำงานหนัก ต้องมีความอดทน ต้องทุ่มเท ไม่ใช่ว่าบ้านรวยแล้วจะมานั่งนิ่งๆ ไม่ทำอะไรเพื่อต่อยอดมัน หลายๆอย่างในชีวิตอ่ะ มันเหมือนกับหล่อหลอมให้คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีความทะเยอทะยานสูง เขาจะวิ่งไล่ตามสิ่งที่ตัวเองต้องการจนกว่าจะได้มันมา เป็นคนที่มองวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสได้ มีหัวธุรกิจนะคะ สามารถใช้ทุกอย่างที่มีในการสร้างโอกาสที่จะเพิ่มทรัพย์สินเงินทองได้อะ เขาเป็นคนละเอียดอ่อน ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ให้ความสนใจในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม เช่น คนส่วนใหญ่อะ สมมุติว่าเราเดินทางไปไหนใช่ไหม เราก็จะมองหาป่าใหญ่ แทนที่จะโฟกัสกับต้นไม้แค่ต้นเดียว แต่กับคนคนนี้เขาสนใจต้นไม้ต้นเดียวที่สามารถให้ผลตอบแทนเขามากกว่าป่าใหญ่รวมกันทั้งหมด <laughs> คือเขาเป็นคนแบบนี้นะคะ ภายนอกอ่ะ เขาอาจจะดูเป็นคนที่ nice เข้ากับคนได้ง่าย แต่ต้องบอกก่อนนะว่ามันคือการแสดง เขาใช้เวลานานมากกว่าที่เขาจะยอมเชื่อใจใครสักคน ที่เห็นว่าเขาคุยด้วย กับทุกคนน่ะ เขาสามารถที่จะเข้ากับทุกคนได้ มันเป็นเหมือนการเข้าสังคมเพื่อสร้าง connection ทางธุรกิจมากกว่าที่จะคบกันแบบจริงใจ คนคนนี้อาจจะไม่ได้ตรงตามสเปค คนที่คุณต้องการ คนที่คุณชอบแบบ 100% นะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์น่ะ มันเลยออกแนวแบบ คนที่เข้ามารู้จักกันแบบผิวเผิน แล้วค่อยๆไต่ระดับความรู้สึกกันไปเรื่อยๆ ในตอนนี้เนี่ย มันเป็นช่วงเริ่มแรกของการทำความรู้จักกันของคุณทั้งคู่ คุณอาจจะมองว่าเขาเป็นแค่ใครคนหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในวงจรชีวิตของเราอะไม่ได้มีความสำคัญอะไรมาก เพราะเขาไม่ได้ตรงตามสเปคของเราเลยนะคะ อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องทำตัวไม่ถูก เวลาที่อยู่ใกล้ๆคนนี้ คุณสามารถปล่อยความเป็นตัวเองออกมาได้เต็มที่ รับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับนะคะ ไปได้เลยอะไรเงี้ย ไม่ได้แคร์อะไรมาก แต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่รู้ก็คือ ความที่คุณไม่เฟค คุณได้เข้าไปสร้างความประทับใจให้กับคนคนนี้แล้วอะในสายตาเขาอะคุณดูเป็นคนที่แบบมีความมั่นคงในความรัก ซื่อสัตย์จริงใจ ไม่ได้เป็นพวกที่ชอบเล่นเกมปั่นหัวคนอื่นไปทั่ว เขารู้สึกว่าคุณอะมีแรงดึงดูดสูงมากๆ เรียกได้ว่ามันช่วยไม่ได้อะที่เขาจะตกหลุมรักคุณง่ายๆ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่มันมี potential สูงมากเลยที่จะได้เติบโตต่อไป ตอนนี้มันมีพื้นฐานความเคารพซึ่งกันและกันที่ค่อยๆ build up ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะทำให้คุณรู้สึกแปลกใหม่กว่าที่เคยเจอมา คุณรู้สึกตื่นเต้นกับอนาคตสิ่งที่กำลังจะเกิดข้างหน้าระหว่างคุณกับเขานะ ในเวลาที่รู้จักกันไปเรื่อยๆ มันจะค่อยๆแบบมีความตื่นเต้นมากขึ้นนะคะ ตอนนี้มันออกแนวแบบ จะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่อยู่ แต่ลองดูต่อไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่าคุณน่ะจะรู้สึกกับเขามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรัก เป็นความสัมพันธ์ที่มีความรักคอยหล่อเลี้ยงหัวใจของคุณทั้งสองคนเอาไว้ด้วยกัน คุณทั้งคู่แชร์เป้าหมายในชีวิตเอาไว้ มีการมองอนาคตไปในทิศทางเดียวกัน ความรักที่มีเนี่ย มันเป็นความรักแบบ unconditional love อะคือเป็นความรักที่ทั้งเราและเขาต่างก็พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ โดยที่ไม่ได้ต้องการอะไรกลับมาตอบแทน คุณและเขามี deep connection ระหว่างกันที่ไม่สามารถแสดงออกมาเป็นคำพูดได้ มันเป็นการผูกพันกันทางจิตวิญญาณอะ เรามองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณและคนรักต่างฝ่ายต่างก็พร้อมที่จะ support กันและกันในทุกๆด้านนะ เรียกได้ว่ามีการ commit กันอย่างชัดเจนมากเลยอะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ โดยรวมแล้วอะมันไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลยนะในเดือนนี้สำหรับคุณทั้งสองคนอะคือถึงแม้มันอาจจะมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้น แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของการขัดแย้งเล็กๆน้อยๆที่สามารถกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ง่ายๆ เพราะอย่างที่บอกไปอะคุณทั้งสองคนใช้ความรักในการคุยกัน เลยทำให้ทุกอย่างมันดู smooth เรารู้สึกว่ามันจะมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ เป็นการ plan อนาคตของคุณทั้งคู่ บางคนเนี่ยอาจจะมีการ เอ้ย เรามาทำธุรกิจร่วมกันไหม เป็น partner หุ้นส่วนกันดีกว่า หรือ อาจจะมีการที่แบบ เอ๊ะ ตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วเนาะ ลองเปิดบัญชีหรือว่า แบงก์อะนะคะ ลองเปิดร่วมกันไหมอะ เก็บเงินด้วยกัน ซื้อบ้านอะไรเงี้ย ทำทุกอย่างให้มันดูเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น สิ่งที่คุณสองคนพยายามที่จะ invest ลงทุนไปกับความรักครั้งนี้ มันกำลังที่จะออกดอกออกผลนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้เรารู้สึกว่ามันกำลังจะมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มหน่อยว่าเขามีอะไรอยากที่จะบอกเรา สำหรับคนโสดนะคะ ไพ่ใบแรกที่เราได้ The Crane Back เป็นเวลาที่เราเนี่ยจะได้จัดลำดับคนที่เราอยากที่จะให้อยู่ต่อในชีวิตนะ คุณเนี่ยเป็นคนที่มีใครหลายๆคนอยู่ในชีวิตเยอะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่จำเป็นน่ะ เพราะว่าคนที่เหมือนจริงใจกับเรา คนที่อยู่กับเราตอนที่เราต้องการน่ะ มันมีแค่แบบคนหรือสองคนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้เรารู้สึกว่าใครที่ไม่ใช่จะโดนถูกบีบให้ออกไปจากชีวิตของคุณ เหลือไว้แค่คนที่เหมือนโชคชะตากำหนดให้ต้องมาอยู่ต่อ ถึงจะได้อยู่นะคะ Worth waiting for คนที่เข้ามาเขาทำให้คุณรู้สึกว่าการรอคอยที่ผ่านมามันคุ้มค่ามากๆเมื่อได้มาเจอกัน อะไรที่เราต้องการแต่ยังไม่ถูกเติมเต็มก็จะได้คนคนนี้เนี่ยแหละที่เข้ามาทำให้ทุกอย่างมัน complete มากขึ้นกว่าเดิม ส่วนในคนที่รู้สึกว่าโอ้โหโสดสนิทมากๆเลยค่ะ ไม่มีใครเข้ามาเลย ก็ยังต้องรอไปก่อนนะคะ คนที่ใช่เนี่ยเขากำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะยังไม่ใช่ในตอนนี้ แต่เร็วๆนี้ ถ้ามันเป็นเวลาที่ใช่ เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณเองโดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบร้องขอ หรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามอะไรเลย Keep an open mind เราอยากให้คุณลองเปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามาทำความรู้จักกันนะคะ เพราะอย่างที่บอกอะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรอคอยมาตลอดเลยก็ได้ It is safe for you to love นะคะ ไพ่เข้ามา confirm ให้นะว่าถ้าสมมติคุณกำลังกังวลอยู่ว่า เอ้ย ความรักครั้งนี้มันโอเคไหม มันปลอดภัยไหม มันปลอดภัยนะคะ เข้ามาดีนะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบไม่ดี หรือว่ารู้สึกว่ามาเล่นเกมกับเรามาปั่นหัวเรา อันนี้ไม่ใช่ ส่วนคนที่มีคู่ ไพ่ใบแรกที่เราได้นะคะ The Unseen มีหลายๆสิ่งที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ในใจของคุณและคนรัก ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ คือมันสามารถเป็นเรื่องของความต้องการลึกๆที่เขาอยากให้คุณเติมเต็มให้ เพียงแต่ว่ามันไม่มีความกล้าที่จะบอกออกมาก็ได้เหมือนกัน Finances and Career ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักมีอิทธิพลสูงมากเลยกับในเรื่องของการทำงานหาเงินของคุณ ทั้งคุณและเขาต่างก็เป็นห่วงความรู้สึกของกันมากๆ เลยทำให้ค่อนข้างที่จะฟังเสียงของอีกฝ่ายในการตัดสินใจอะไรไปในชีวิตของตัวเองอะนะคะ เช่นถ้าสมมุติว่าได้งานใหม่ที่มันค่อนข้างไกลจากบ้านอะแล้วเราไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันเลย ใช้เวลาด้วยกันน้อยลงมากๆ คุณก็อาจจะเลือกงานที่มันอาจจะได้เงินเดือนน้อยกว่า แต่อย่างน้อยมันอยู่ใกล้บ้านเพื่อที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันกับคนรักมากขึ้นกว่าเดิม Healing Family Issues การให้อภัยซึ่งกันและกันในวันที่ทำผิดพลาดไป รวมถึงการเข้าใจว่าคนรักก็สามารถทำผิดพลาดได้ เป็นสิ่งที่คุณทั้งคู่ให้ความสนใจมากเลย คุณมีความเข้าใจในเรื่องนี้ แล้วก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันยังสามารถแข็งแกร่ง แล้วก็ผ่านอุปสรรคมาได้ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Children ในหลายๆคู่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับคนรักกำลังคิดวางแผนการขยายครอบครัวกันเนาะ เรามองว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะในเดือนนี้สำหรับคนที่อยากที่จะมีน้องก็จะได้อย่างที่ใจเราหวังเลยนะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับเดือนมีนาคมยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันเต็ม 100% หรอกอย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ อยากให้ฟังแบบสนุกสนุกฟังแบบชิลๆกันไปดีกว่า อย่าฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันต้องเกิดแน่ๆเลยอะไรเงี้ยไม่มันอาจจะไม่เกิดเลยอย่างเงี้ยดีกว่า ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe Channel bobbi's Tarot ด้วยเจอกันคลิปต่อไปค่ะ